ฉันอยากจะดูแลเธอกับแม่เธอจริงๆนะ ฉันไม่ได้อยากจะเข้ามาแทนที่พ่อของเธอ ฉันก็แค่อยากจะมาเป็นเพื่อน มาเป็นคนในครอบครัวของเธอ เธอใช้โอกาสฉันหน่อยไม่ได้หรอ เรามาเรียนรู้เริ่มต้นจากการที่ฉันซื้อมือถือให้เธอดีไหม
นี่คิดจะติดสินบนกันใช่ปะ
ก็แล้วแต่เธอจะคิดอ่ะ
ฉันมีเงินอยู่ในบัญชีอยู่10,000 กว่าบาท เดี๋ยวฉันจะถอนออกมาให้คุณก่อนส่วนหนึ่งก็แล้วกัน
นี่ เงินเก็บเนี่ยก็คือเงินเก็บสิ ใครเข้าเงินเก็บมาใช้กันแล้ว ตกลงเครื่องนี้ครับ
ครับรอสักครู่นะครับ
ยังไงก็ขอบคุณก็แล้วกัน ฉันจะรีบหาเงินมาคืนให้ไวที่สุด
ไหนๆวันนี้เราก็มาเจอกันแล้วเนี่ย หาอะไรอร่อยๆทานหน่อยไหม
ก็ได้นะ แต่คุณต้องเป็นคนเลี้ยง
ของได้แล้วครับ อันนี้ผมแถมให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีครับ
ถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะเราอะ เอามานี่มา
ยังไม่ได้โพสท่าเลยนะ ไหนเอามาดูหน่อยสิ ถ่ายสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็แบบมันดีอะ ถ่ายยังไงก็สวย กินแค่นี้เหรอ
กินแค่นี้แหละ ฉันต้องคุมน้ำหนัก ในกล้องมันดูบวมๆไงก็ไม่รู้
โห เอาตรงไหนมาบวมฮะ ถ้าเกิดว่าผอมกว่านี้เอามือข้างเดียวหยิบก็ขึ้นแล้วนะ ฉันว่าเธอไม่ต้องลดน้ำหนักหรอกนะ เป็นแบบนี้ ดูดีอยู่แล้ว
ไหนบอกว่าทำการตลาดออนไลน์ไงไม่รู้หรือไงว่าการแข่งขันในอินฟูมันดุเดือดแค่ไหน
ทำไมจะไม่รู้ ก็เพราะว่ารู้ไง ถึงไม่อยากให้เธอไปแข่งขันกับใครอะ เวลาที่เราคิดว่าเราจะลงไปแข่งขันกับใครเนี่ยนะ เราก็จะเอาตัวเองไปอยู่ในมาตรฐานอะไรบางอย่าง ที่มันไม่ใช่ตัวเราเลย แล้วพอมันไม่ใช่เนี่ย เราก็จะฝืน พอฝืนเนี่ยมันก็ทำออกมาได้ไม่ดี คนสมัยเนี้ยเขาดูออกนะ ว่าใครจริง ใครเฟก ฉันว่านะ เรา เปลี่ยนร้านกันดีกว่า ฉันอยากจะหาอะไรกินที่มันแบบ อ้วนๆน่ะ
ก็ได้
ควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกเดือนที่เคยเป็นของเรา